สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ พี่เจนค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาออกกำลังกายเนาะ พาออกกำลังกาย วันนี้มาไลฟ์สดข้างนอกค่ะทุกคน แสงมันก็จะดี แสงแบบนี้ดีไหมคะทุกคน ช่วย feedback พี่เจนหน่อยนะ เพราะว่าการไลฟ์สดเนี่ย ถ้าแสงไม่พอนะ ไลฟ์สดมันก็ไม่น่าดูนะคะ พี่เจนก็อยากให้ไลฟ์สดของพี่เจนอ่ะคนแบบว่าคนดูสบายตาเนาะนะคะ ไฟโอเคไหมทุกคน วันนี้พี่เจนแบบว่ามาไลฟ์สดข้างนอกตรง มันเป็น hallway นะคะ มันเป็นระเบียงบ้านเนาะ ไม่ใช่สิ เป็นก่อนเข้าไป complex นะคะทุกคน แสงมันก็เป็นแสงธรรมชาติดีมากเลย ต้นไม้แบบว่าต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ใครที่แบบ ทานโปรตีนไปแล้วนะคะ ทั้งมือใหม่มือเก่านะคะ ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง มีข้อสงสัยอะไรยังไงทักทายพี่เจนมานะคะ ทักทายพี่เจนมาได้เลย ใครที่ได้โปรตีนไปแล้วเนาะ อย่าหายไปนะคะทุกคน ถามได้ทุกคำถามเลยค่ะ เพราะว่าการทานโปรตีนนะคะ การทานโปรตีนสกัดของโบต้าพีเนี่ยทุกคน ด้วยความที่เทคโนโลยีที่เราใช้ในการผลิตนะคะ มันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะคะ ที่เขาย่อยโปรตีน คือในกระบวนการผลิตเนี่ยทุกคนเขาใช้ AI เขาใช้ AI เพราะฉะนั้นการควบคุมคุณภาพนะคะของโปรตีนทุกเม็ดเนี่ยทุกคน โปรตีนทุกเม็ดเนี่ยจะให้คุณภาพนะคะทุกคนจะได้คุณภาพเท่ากันหมดทุกเม็ดนะคะ เพราะว่าเราใช้ AI ในการผลิตเนาะ เราใช้ AI ในการผลิตนะคะ แล้วหลายๆคนนะคะ ก็ถามว่าโปรตีนโบต้าพีเนี่ยแตกต่างนะคะ แตกต่างยังไงเนาะ เอาเป็นว่าพี่เจนจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ โบต้าพีเนี่ยทุกคนก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย ในรูปลักษณ์นะคะ เราใช้เป็น เราใช้เป็นในลักษณะของแคปซูลนะคะ แคปซูลแล้วก็ เพราะว่า มันสะดวกพกพาง่าย สะดวกพกพาง่าย คือกินตอนไหนเราก็ได้พลังงานตอนนั้นเลยก็คือ 5 นาทีเราจะรู้สึกเราได้พลังงานได้ความกระปรี้กระเปร่าเนาะ แล้วก็1พกพาสะดวกใช่ไหมคะทุกคน 1พกพาสะดวก 2 ราคาจับต้องได้นะคะ ราคาจับต้องได้ 3 เราได้กรดอะมิโนนะคะ กรดอะมิโนซึ่งเขาย่อยแล้วค่ะทุกคนย่อยแล้วโปรตีนเนี่ยถูกย่อยอยู่ในรูปกรดอะมิโนแล้วนะคะ 18 ตัว เราได้ประโยชน์จากกรดอะมิโนนะคะ คือได้เต็มๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าร่างกายเนี่ยพอกินเข้าไปใช่ไหมคะ มันจะดูดซึม ผ่านกระเพาะอาหารแล้วก็ดูดซึมไป ที่ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กก็จะดึง โปรตีนตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวกรดอะมิโนเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะทุกคน มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไปใช้งานได้หมดนะคะทุกคน นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทำให้โปรตีนถั่วโบต้าพีเนี่ยทุกคนที่แตกต่างกันนะคะทุกคนก็คือ การได้รับสารอาหารการได้รับการนำไปใช้งานเนี่ยทุกคนมันไปใช้งานได้เลย5นาทีแล้วมันไม่ต้องรอน้ำย่อยนะคะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม หลายๆคนที่ทานโปรตีนถั่วโดยเฉพาะคนที่ อยากได้หุ่น firm กระชับนะคะทุกคนมันจะเห็นผลเร็วมันจะเห็นผลเร็วแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายถ้าออกกำลังกายแล้วก็เลือกทานอาหารส่วนคนที่ทานโปรตีนนะคะทานโปรตีนแต่ว่า เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อสุขภาพ ตัวนี้นะคะก็คือ เราก็ได้ ประโยชน์นะคะก็คือในเรื่องของโครงสร้างกล้ามเนื้อก็ยังได้อยู่นะคะทุกคนได้มันก็ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าจะให้ fit firm เหมือนคนที่ออกกำลังกายนะคะอันนี้มันก็จะเห็นผลช้าหน่อยนะคะทุกคน แต่ในเรื่องของประโยชน์ที่ไปบำรุงร่างกายก็ได้เต็มๆอยู่แล้วค่ะทุกคนเพราะว่า โปรตีนเนี่ย เขาย่อยนะคะเขาย่อยแล้วแล้วก็ดูดซึมนะคะดูดซึมได้เลยวันนี้พี่เจนไปฟังสัมมนาย้อนหลังของ ดร.มานพนะคะทุกคนคือฟังแล้วแบบมันได้ความรู้มากเรายิ่งฟังยิ่งอินค่ะทุกคนยิ่งฟังยิ่งอินมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าโหแบบ มันดีมากเลยค่ะมันดีมากเลยไอ้โปรตีนที่เรากินอยู่เนี่ยทุกคนแล้วก็คือมันฟังด็อกเตอร์อย่างเดียวอ่ะคนฟังด็อกเตอร์อย่างเดียวนะคะมันไม่อินมันไม่อินมันไม่อินมาก เท่ากับการที่แบบ เรากิน เราใช้อยู่ทุกวันนะคะเรากินเราใช้อยู่ทุกวันนะคะทุกคน พอยิ่งไปฟังด็อกเตอร์พูดอีกรอบนึงนะคะทุกคนมันยิ่งทำให้เรามั่นใจกับโปรตีนที่เราทานอยู่ค่ะทุกคนกับโปรตีนที่เราทานอยู่เนาะนะคะใครที่สนใจหรือมีคำถามโบต้าพีคืออะไรนะคะโบต้าพีคืออะไรกินแล้วได้อะไรแล้วมันจะมีผล กับตับไตไส้พุงของเราในระยะยาวนะคะทุกคนคือมันมีหลักฐานเยอะมากให้เราได้เห็นนะคะโดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้พี่เจนมั่นใจอันนี้คือเป็นส่วนตัวของพี่เจนที่พี่เจนอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะที่ทำไมถึงเลือกโบต้าพีเพราะว่า คนที่ผลิตนะทุกคนเป็นด็อกเตอร์นะคะเป็นนายแพทย์แล้วก็จะมีนายแพทย์ฝ่ายวิชาการที่คอยให้คำถามตอบคำถามนะคะตอบถามนะคะปัญหาสุขภาพนะคะแล้วก็ โดยที่ จะมีโปรตีนเนี่ยทุกคนเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นใครที่กินโปรตีนแล้วมีอาการแตกต่างกันนะคะทุกคนคือคำตอบเนี่ยเราจะได้คำตอบจากคุณหมอโดยตรงนะคะส่วนตัวพี่เจนอะที่พี่เจนมั่นใจนะคะที่พี่เจนมั่นใจเพราะว่าเหล่านี้แล้วก็เจ้าของแบรนด์นะคะทุกคนเจ้าของแบรนด์ที่ทั้งกินและใช้ให้เราเห็นทุกวันนะคะพาออกกำลังกายทุกวันอย่างเช่นน้องปุ๋ยนะคะแม้กระทั่งท้องคือทุกคนคิดดูมันปลอดภัยมากขนาดไหนน้องปุ๋ยอะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมคะที่เป็นเจ้าของแบรนด์แสงโอเคไหมคะทุกคนพี่เจนแบบว่าเป็นกังวลเรื่องแสงมากเลยอ่ะเพราะว่าไลฟ์ที่ผ่านมาแสงไม่ค่อยได้เนาะ ก็คือน้องปุ๋ยเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็ทานโปรตีนถั่ว ตั้งแต่ก่อนท้องนะคะทุกคนก่อนท้องแล้วก็ตอนนี้ท้องใกล้คลอดแล้ว30สัปดาห์แล้วค่ะทุกคน ก็มาไลฟ์สดก็พาออกกำลังกายทุกวันคือหลักฐานที่เราเห็นรอบข้างเนี่ยมันยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเลือกกินเลือกใช้เนี่ยมันดีต่อสุขภาพจริงๆนะคะแล้วก็สุขภาพของเราอะทุกคนเราต้องใส่สารอาหารดีๆเข้าไปถูกไหมคะเราต้องใส่สารอาหารดีๆเข้าไป เพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงนะคะเราก็มีพลังมีแรงมีพลังมีกำลังนะคะที่จะใช้ร่างกายเนี้ยไปทำมาหากินถูกไหมคะทุกคน นะคะอันนี้อันแรกอย่างที่สองค่ะทุกคนการทานโปรตีนถั่วเนี่ยทุกคนพอเราออกกำลังกายนะคะทุกคนคือหุ่นเนี่ยมันจะมาเร็วมากอันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองและจากประสบการณ์ของตัวแทนของพี่เจนนะทุกคนทุกคนที่เป็นตัวแทนของพี่เจนเนี่ยก็คือเป็นคนที่เป็นลูกค้าก่อนเป็นลูกค้านะคะพอกินใช้ได้ผลนะคะแบบเฮ้ยแตกต่างเฮ้ยมันดีนะคะก็เป็นตัวแทนนะในกลุ่มตัวแทนของพี่เจนโอ้โหวันนี้แบบว่าไลฟ์สดแบบว่า cover มากเลย cover มากในกลุ่มตัวแทนของพี่เจนนะคะทุกคนพี่เจนก็จะมี support นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลนะคะเรื่อง เขาเรียกอะไรอะเรื่องข้อมูลต่างๆนะคะของผลิตภัณฑ์เนาะคำถามคำตอบหรือแม้กระทั่งการตัดต่อภาพ การทำภาพทำอะไรยังไงนะคะอันนี้คือในเรื่องของตัวแทนแล้วเนาะ โหวันนี้แบบไลฟ์สดแบบว่าครอบจักรวาลมากเลยนะคะใครที่กินโปรตีนไปแล้วนะคะแล้วมีอาการแบบว่าเอ้ยมันมีอาการที่แตกต่างจากปกติจากที่ไม่เคยกินนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นค่ะก่อนตอนที่พี่เจนเริ่มกินนะคะเริ่มกินครั้งแรกนะทุกคนพี่เจนจะมีอาการปวดศีรษะแล้วก็ท้องผูกเหตุที่เป็นแบบนี้คนรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร ต่อ thank you จ้ะ ต่อ แสงโอเคไหมมันไม่มืดใช่ไหมนี่แบบว่ามาไลฟ์สดตรงหน้าระเบียงบ้านเพราะว่าแสงมันจะดีมากเลย ตอนที่พี่เจนเริ่มกินอ่ะทุกคนเพราะว่าโปรตีนเนี่ยโปรตีนโบต้าพีเนี่ยนะคะเขาจะเข้มข้นมากเข้มข้นมากแล้วมันเป็นของใหม่เป็นของใหม่ในร่างกายของเราที่เรายังปรับตัวไม่ได้ถูกไหมคะแล้วน้ำเนี่ยพี่เจนดื่มน้ำน้อยเป็นคนดื่มน้ำน้อยเพราะฉะนั้นอาการปวดศีรษะและท้องผูกมันเลยตามมาเราก็แบบรู้สึกแบบเป็นกังวลเนาะก็เราพี่เจนก็ไปถามคนที่พี่เจนซื้อมานะคะก็เป็นตัวแทนถามว่าทำไมมันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะทำไมเจนกินแล้วรู้สึกอย่างนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นภาวะขาดน้ำค่ะทุกคนแต่มันไม่ใช่ side effect ใดๆนะคะไม่ใช่ side effect เพราะว่าร่างกายเรายังไม่คุ้นชินเราไม่เคยกินอะไรที่แบบมีความเข้มข้นนะคะที่เป็นโปรตีนเข้มข้นแล้วก็ย่อยแล้วปกติเวลาเรากินโปรตีนนะคะ เราก็กินจากอาหารหลักถูกไหมหมูเห็ดเป็ดไก่ไข่นมอะไรพวกนี้ถูกไหมคะทุกคนแล้วมันต้องใช้เวลานานที่ย่อยแล้วก็ทุกคนรู้ไหมอาหารหลักที่เรากินไปเนี่ย ทุกคน ถ้าระบบดูดซึมของร่างกายดีนะคะ อาหารเสริมไม่จำเป็น แต่พี่เจนรู้ว่า ตัวเองนะ อันนี้ตัวเองนะคะ คือเรารู้สึกว่า เอออาหารที่เรากินไปนะทุกคน ที่เรากินไปเนี่ย ทำไมเรารู้สึกว่าพลังงานมันไม่พอ ทำไมเราแบบกินแล้วมันรู้สึกเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบว่ามันไม่มีพลังทุกคนเข้าใจไหมแล้วผิวพรรณ หนึ่ง energy ไม่ได้ ผิวพรรณแบบมันแย่มันโทรมมากเลยตอนนั้นนะคะทุกคนพี่เจนเริ่มกินเพราะว่าอยากจะได้ดูแลเรื่องสุขภาพค่ะตอนนั้นนะคะ แล้วก็มาเลือกตัวมาก็เหมือนที่บอกมาเลือกทานโปรตีนเนี่ยเพราะว่าพอเรา search ไปเรื่อยๆนะคะเราก็ได้รับข้อมูลว่าเฮ้ยร่างกายของเราเนี่ยนะคะร่างกายของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยโปรตีน 75% เลยนะคะแล้วโปรตีนที่เรากินไปร่างกายระบบดูดซึมของเราอ่ะมันจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาอันนี้ให้สังเกตดูนะพี่เจนอ่านแล้วพี่เจนก็สังเกตดูตัวเองเฮ้ยแปลว่าระบบดูดซึมของเรามันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าพี่เจนอายุ 45 แล้วค่ะทุกคนอายุ 45 แล้วเนาะเราก็แบบเอ้ยเราจะต้องมองหาอาหารเสริมแล้วล่ะแล้วอาหารเสริมตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะที่มันเหมาะกับเรานะพี่เจนก็ search เนาะ search จนกระทั่ง มาเจอโปรตีนเนี่ยแหละค่ะโปรตีนโบต้าพีเนี่ยทุกคนเจอตอนแรกนะคะจากเพจของน้องปุ๋ยเพราะน้องปุ๋ย พาออกกำลังกายนะคะพาออกกำลังกายแล้วเราทำให้เอ้ยแบบเอ้ยเราอยากมีหุ่นแบบเนี้ยเราอยากสุขภาพแบบดูเขาสุขภาพดีจังเลยแล้วมี energy แล้วท่าออกกำลังกายคือท่าง่ายๆที่เราทำตามได้นะคะนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นก็ทำการ research พอ research จนมั่นใจแล้วพี่เจนก็สั่งพอสั่งมากินครั้งแรกที่กินคือทุกคนแบบมันตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าออกกำลังกายแล้วเหงื่อมันออกเยอะมากทุกคนแล้วแบบอาทิตย์แรกนะพี่เจนออกกำลังกายนะทุกคนวันหนึ่งน่ะ3รอบวันหนึ่ง3รอบมีน้องนะคะมีลูกน้องถามว่าพี่เจนเห็นความแตกต่างนะคะ พี่เจนออกกำลังกายแล้วเห็นความแตกต่างของตัวเองไหมที่แบบว่าพี่เจนเอารูปให้ดูนะคะบอกอ่ะให้ดูรูปนี่คือ7วันแรก7วันแรกที่พี่เจนกินโปรตีนนะคะแต่พี่เจนออกกำลังกาย3รอบคือแบบ ด้วยความที่มันตื่นเต้นมากค่ะทุกคนพอออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยน้อยลงเฮ้ยมันอึดทนนานขึ้น ทุกคนพี่เจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราอึดเราทนมากขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายแล้วแบบเหงื่อมันออกเยอะมากเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมี LS อะเราไม่เคยมี LS เลยเราผอมก็จริงแต่แบบหุ่นเรามันตรงอะนะคะแล้วไขมันตรงหน้าท้องมันเยอะเพราะว่าเราผ่าคลอดเนาะแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายเราท่ายากๆก็ทำไม่ได้ทุกคนพี่เจนทำท่ายากๆไม่ได้นะคะจนกระทั่งแบบเอ้ยพอมาได้โปรตีนถั่วนะพอกินแล้วแบบเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะมันต้องใช้คำว่ามันเจ๋งจริงๆทุกคนเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะทำไมแบบเฮ้ยมันเหนื่อยน้อยลงวะเอ้ยแล้วมันออกกำลังกายได้นานขึ้นหูยแล้วเหงื่อแบบว่ามันพึบพึบพึบเลยนะเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการออกกำลังกายค่ะทุกคนพี่เจนเป็นคนหนึ่งที่แบบเรื่องออกกำลังกายนี่คือแบบมันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมากเลยนะมันท้อมากเลยแต่ก่อนนะ คืออยากออกกำลังกาย อยากมีหุ่นสวย อยากมี LS อยากมีขาเรียวๆเล็กๆ อยากมีต้นแขนเรียวๆอะไรอย่างนี้เนาะ แต่เราแบบว่า เราแบบเอ้ยมันยากจังอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกมันยากนะคะ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำไมเพจพี่เจนปั้นเพจพี่เจนนะคะ พี่เจนตั้งชื่อว่าโบต้าพีปั้นหุ่นในฝัน เพราะพี่เจนอะอยากมี LS เหมือนคนอื่น อยากมีขาเรียวๆเหมือนคนอื่น เพราะว่าพี่เจนอะเป็นคนต้นขาใหญ่นะคะ แล้วก็ไขมันตรงต้นขาจะเยอะ เวลาเดินน่ะมันจะขาเบียดค่ะทุกคน แล้วพอเราออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายแล้วมันไม่เห็นผลไงทุกคนเข้าใจไหม มันไม่เห็นผล แล้วก็ด้วยหลักด้วยวิธีการและความเข้าใจนะทุกคน เราไม่มีความเข้าใจด้วย นะคะ จนกระทั่งมาอยู่ในวงการเนี้ย อยู่ในโบต้าพีเนี่ยทุกคน ตอนแรกก็แบบก็กินอะไรอย่างเงี้ย แต่พอกินปุ๊บเลยแบบ เฮ้ย มันขายได้นะเนี่ย พี่เจนคิดแบบ เฮ้ย มันขายได้นะเนี่ย กินแล้วมันรู้สึก กินแล้วแบบว่า เฮ้ย ผลลัพธ์มันแบบว่า 7 วันแบบ เฮ้ย ล่องมา อะไรอย่างเงี้ย ที่พี่เจนล่องมา คนพอพี่เจนแพลง ทุกคน พี่เจนแพลงทุกวันเลยนะ พอได้โปรตีนมาจากที่ไม่เคยแพลงเลยในชีวิตนะทุกคน พี่เจนเริ่มแพลง พอแพลงแล้วแบบ เฮ้ย ล่องมา เฮ้ยแบบ เฮ้ย ทำไมแบบว่าเอวมันมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นั่นแหละ หลังจากวันนั้นนะทุกคน พี่เจนก็ศึกษามากขึ้นนะคะ แล้วก็เปิดบิลค่ะ เปิดบิลเป็นตัวแทนขายเลยนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้มันยาว วันนี้คือแบบ มันเล่าให้ฟังว่าทำไมพี่เจนถึงเลือกโบต้าพีนะคะ เป็นตัวช่วยสุขภาพและเป็นตัวช่วยในเรื่องของการดูแลหุ่นเฟิร์มกระชับเนาะทุกคนนะคะ คิดว่าแสงวันนี้โอเคไหมคะทุกคน วันนี้แสงที่พี่เจนไลฟ์สดโอเคไหม ใครที่ดูพี่เจนอยู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใครที่ดูพี่เจนอยู่อ่ะ กดสวัสดีมาหน่อย หรือว่าตอบพี่เจนหน่อยนะคะว่า ตอบพี่เจนหน่อยค่ะว่าแสงที่พี่เจนไลฟ์สดวันนี้มันโอเคไหม เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพี่เจนบอกว่าจะไม่ค่อย ไม่รู้วิธีการหรือว่าไม่รู้เทคนิคในเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ เราก็อยากจะไลฟ์สดอะไรเงี้ย พอแบบเราอยากไลฟ์สดอยู่ในบ้านแล้วก็กดปุ่มแล้วไลฟ์สดเลย แต่ภาพที่มันออกมาเนี่ย ทุกคนภาพมันเป็นภาพที่แบบ มันมืดมืดมันมัวมัวนะคะ มันไม่ค่อย มันเห็นไม่ชัดเนาะ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาไลฟ์สดข้างนอก ก็จะมีต้นไม้แสงอะไรน่าจะได้อยู่เนาะนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่เจนจะพาออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวแสงได้ใช่ไหมคะทุกคน เป็นห่วงเรื่องแสงนี่แหละ พี่เจนเป็นห่วงเรื่องแสงนี่แหละ แสงน่าจะได้เนาะ เดี๋ยวอันนี้เลื่อนไปก่อน ถ้าแสงไม่ได้ทุกคนบอกหน่อยนะคะ ถ้าแสงไม่ได้บอกนิดนึง วันนี้ก็จะออกท่าง่ายๆนะทุกคน กางเกงมันสั้นเลยหรือเปล่า ท่านี้มันจะได้เอวนะคะทุกคน ท่านี้จะได้เอว เป็นท่าง่ายๆเลยค่ะ บิดไป ต่อไปท่านี้นะคะ เป็นท่าแตะสลับนะทุกคน แตะสลับกันค่ะ เห็นกันไหม ท่านี้จะได้เอวนะทุกคนจะได้เอว ฮัลโหลทุกคนคะ เดี๋ยวพี่เจนพาแพลงในบ้านดีกว่าเนาะ เพราะว่า มันต้องมีเพลงด้วยเนาะ มันต้องมีเพลงแล้วมันถึงจะโอเค เดี๋ยวไลฟ์นี้พี่เจนจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ